สวัสดีครับนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับมนตรีสำรวจวงนะครับ จากทีมงานขายบ้าน ระยอง-ชลบุรีนะครับ วันนี้เราได้มีอ่าโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ พามาชมโครงการ The Next นะครับผม Living นะฮะใจกลางเขตมาบยางพรเลยนะครับ คนเงินเดือนหมื่นต้นๆ สามารถเป็นเจ้าของบ้านได้เลยนะครับผมผ่อนเพียง ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ถูกมากๆนะครับสำหรับโซนนี้นะครับใกล้แหล่งความสะดวกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานนะครับอมตะซิตี้นะครับผมอมตะซิตี้โซนจีนนะครับสยามอีสเทิร์นสยามอีสเทิร์นซีบอร์ดนะครับศูนย์รวมอยู่ตรงกลางนี้แล้วนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านในโซนนี้อยู่มาบยางพร เดี๋ยวเราพาไปชมบ้านจริงกันนะครับ ไปกับผมได้เลยครับผม ไปเลยครับ ภายในตัวบ้านนะครับเป็น ทาวน์โฮมสองชั้นเลยนะครับ ฟังก์ชันนะฮะก็สองห้องนอนสองห้องน้ำกันเลยใหญ่ๆนะครับ ถ้าใครอยากได้หลังมุมก็มีพื้นที่เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเป็นหลังธรรมดาก็จอดรถได้หนึ่งคันเต็มๆนะครับ ที่นี่ดีนะครับก็คือเป็นการต่อเติมโรงจอดรถให้ด้วยนะครับ และก็ภายในตัวบ้านนะครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีทั้งชั้นนั่งเล่น แล้วก็ชั้นนอนอยู่ข้างบนนะครับ แยกเป็นสัดส่วนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในตัวบ้านด้วยกันนะครับ ตามมาเลยครับ มาเลยครับนะฮะภายในตัวบ้านนะครับ ก็คือด้านล่างจะเป็นห้องโถงใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นการจัดนะครับ built-in ให้ลูกค้าดูนะว่าเป็นไอเดียต่างๆนะครับ ห้องใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นบาร์ก็ได้นะครับ ผมไว้นั่งเล่นไว้ดื่ม ชากาแฟได้หมดนะครับ ผมแล้วก็ไวน์นะครับจิบไวน์ก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นชั้น ส่วนบริเวณนี้เป็นโซน built-in ทีวีนะครับสำหรับท่านใดที่อยากแต่งบ้านแบบนี้ มันโล่งกว้างมากๆนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาเจอนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับไป นะครับ นี่การจัดวางก็จะเป็นสัดส่วนแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เพราะว่าห้องน้ำจะมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งห้องนะครับ ด้านล่างนะครับ ห้องน้ำก็จะใหญ่เลยนะครับ รู้สึกว่าเข้าห้องน้ำไปไม่แออัดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ เป็นบันได ใหญ่ ๆ เลยนะครับ เวลาก้าวนี่เต็มเท้านะครับ บันไดได้มาตรฐานแน่นอนนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ขึ้นมานะครับ เราก็จะเจอห้องนอนนะครับ เป็นห้องนอนใหญ่เลยนะห้องนอนหลักๆใหญ่ๆเลยครับ การ built-in ก็จะเป็นเตียงขนาดหกฟุตใหญ่ๆนะครับ ชั้นบิวให้อย่างนี้นะครับ สวยงามทีเดียวนะครับ บรรยากาศมองไปด้านนอกนะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ เปิดมีกระจกบานเลื่อนนะครับ กระจกบานเลื่อนรับลมนะครับ ช่วงเย็นช่วงอะไรได้หมดเลย เป็นมุมนั่งเล่นก็ได้เนี่ยครับ การตกแต่งถือว่าสวยงามทีเดียวนะครับ เปิด อ่านี่ครับ เปิดรับลมนะครับโหลมมาแบบเย็นสบายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่ง อ่าอ่านหนังสือนะครับ ที่นั่งเล่นในห้องนอนได้หมดเลยนะครับ ถือว่าเป็นที่พักผ่อนอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ทุกคนกำลังตามหาอยู่ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สองกัน นี่นะครับโซนนี้จะเป็นแบ่งเป็นห้องทำงานก็ได้ ห้องนอนก็ได้นะครับโอ้โหแบบ perfect มากๆนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะครับนี่ห้องน้ำห้องที่สองอยู่นี่นะครับ เป็นห้องน้ำห้องที่สองนะครับห้องน้ำอยู่ด้านบนเลยนะครับ เป็นส่วนตัวมากๆนะครับสำหรับท่านใดที่หาบ้านในโซนนี้อยู่นะมาบยางพรนะครับ เงินเดือนหมื่นต้นๆนะครับเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แน่นอนนะครับ เพียงท่านก้าวเข้ามาหาเรานะครับทีมงานขายบ้าน ระยอง-ชลบุรีนะครับ บอกได้เลยว่าตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ดันทุกเคสแน่ๆนะครับผมนี่อีกห้องนอนหนึ่งนะครับ จะจัดเป็นห้องนอน ห้องแต่งตัวห้องนั่งเล่น ห้องทำงานได้หมดเลย ครบทุกฟังก์ชันแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนะครับ จนจบนะครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันนัดดูบ้านได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า สอง สอง สี่ เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ วันนี้ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันครับผม สวัสดีครับ